สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้ว นะครับสำหรับใครที่เป็นสายกระบะ Ford นะครับ กระบะพันแกร่ง ครับ สัญชาติ ยุโรปนะครับ คันนี้เลยนะครับ เป็น Ford Ranger นะครับ ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับ เป็นตัว cab นะครับ เป็นตัว cab เปิดได้นะ Hi-Rider นะครับ คันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะ สุดๆนะครับ เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน ก็คือลูกค้าซื้อรถคันนี้ตอนที่เป็นตัว demo ออกมาจากเพชรยนต์ นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ ผ่อนจนน่าจะ เหลือประมาณ แสนหนึ่งมั้งครับ แล้วก็เอามา turn เป็นรถใหม่ไปนะครับ ลูกค้าคนเก่าก็เป็นสาวกเพชรยนต์เลยนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Ford Ranger ตัว demo ที่ออกจากป้ายแดงมาตอนนั้นนะนะครับ ตอนนี้วิ่งไปแค่ หกหมื่นแปดพัน นะครับ รถปี สิบสี่จุดสิบห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ manual หก speed เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ ก็คือ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถ ลูกค้าแบบมือมือเดียวเลยนะครับ ซื้อไปจากเพชรยนต์ แล้วก็เอารถคันนี้มา turn กับเพชรยนต์อีกรอบนึง นะครับ มาเปลี่ยนเป็น Fortuner ไป นะครับ คันนี้ก็สวยเลยนะครับ ล้อมงล้อแม็กอะไรของเขาก็เป็นสีเทานะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่ นะครับ แม็กสวยๆนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ รถซื้อไปน่าจะไม่ค่อยได้วิ่งนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ maintenance ไม่ได้วิ่งเลย เพราะว่าดูพวก mark จุดแต้มสีอะไรต่างๆนะครับ มันก็เดิมๆหมดเลย คัสทรงคัสซีอะไรยังดำปึ๊ด รถไม่มีขึ้นสนิมเลยนะครับ เป็นเนี่ย เป็นเครื่อง สองจุดสอง ลิตรนะครับ เกียร์ manual หก speed กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าจัดเต็มนะครับสำหรับตัว Ford Ranger แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ด้วยความที่เป็นรถแบรนด์รองนะครับ ออปชั่นก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว นะครับ ไฟหน้าก็เป็น multi นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็นสีส้มนะครับ อยู่ตรงฝากระโปรงด้านบน แล้วก็คิ้วไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง นะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนคันนี้ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ติดฟิล์มรอบคัน เรียบร้อยนะครับ มีกันสาดเป็นสีดำมาให้ นะครับ ครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็บันไดด้านข้างเป็นสแตนเลสแท้นะครับ เป็นสแตนเลสแล้วก็หุ้มด้วยสีดำนะครับ แข็งๆนะครับ รถเนียนๆเลย สีสวยๆเดิมๆนะครับ หน้าตากุญแจเขาเป็นแบบนี้นะ เป็นกุญแจแบบพับ นะครับ นี่เป็นรถปี สิบสี่ สิบห้า ต้องบอกว่าตอนนั้นน่าจะเป็นแบบ ลอง top ๆเลยนะครับ เพราะว่าดูจากสีแม็กแล้ว ปกติแม็กมันจะไม่ค่อยมีสีนี้นะ ถ้ารถแบบไม่ใช่ตัว high จริงๆนะ นะครับ นี่เลย Ford Ranger นะครับ กระบะพันแกร่ง นะครับ สวยๆนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้ Ford อันใหญ่ๆเลยนะ สำหรับใครที่รัก นะครับ รถ ที่ได้เรียกว่า อ่า เป็นรถ อเมริกันแล้วกันนะ นะครับ ก็ราคาก็น่าสนใจนะครับ ห้าแสนเจ็ด เอ้ย ห้าแสน ไม่ใช่ ห้าแสนสิ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ผ่อนประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ แต่ได้รถไมล์น้อยนะ ไมล์ หกหมื่นแปดพัน นะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆนะครับ เป็นหลอดไส้สวยๆ นะครับ ต้องบอกว่าตัวรถนี่สีเดิมทั้งคัน นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าผมเห็นตอนที่ลูกค้าขับมาเถิดลูกค้าน่าจะเป็นพนักงานบริษัท นะครับ ก็ยังมีชุดยูนิฟอร์มมาอยู่เลย นะครับ เนี่ยกระบะนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ครอยพับชัดเจนนะครับสำหรับ Ford ตัวนี้นะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น เองนะครับ สามเจ็ดเก้า นะครับ ซื้อสดได้เลยสบายๆนะครับ ใครที่อยากหารถไว้แบบ ไปใช้งานแบบ วิ่งต่างจังหวัดขับแบบขายของต่อยอดธุรกิจอะไรได้เลยนะครับ ราคา สามเจ็ดเก้า นะครับ ถูกกว่าไปออกป้ายแดงเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ Hi-Rider สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เกียร์แมนนวลหก สปีด นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้ด้วย นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ คือคุ้มค่ากับเม็ดเงินแน่นอนนะครับ คันนี้ราคา สามเจ็ดเก้า นะครับ Ford Ranger น่าสนใจ นะครับ แล้วก็เลขไมล์ของเขาก็ หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ เนี่ยมีกุญแจมาด้วย เดี๋ยว ลองสตาร์ทให้ดู นะครับ หกหมื่น แปดพัน กิโล นะครับ สวยๆนะครับ เป็นเกียร์แมนนวลหก สปีด นะครับ พวงมาลัยไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ตัวรถนะครับ งดงาม กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะครับ มือเปิดก็เป็นสีแบบสีคนรวยนะ เป็นสีอย่างนี้ นะครับ กระจกออโต้บานคนขับนะครับ ตรงนี้เป็นกระจก ที่เท้าแขนเป็นหนังสวยๆนะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนคันนี้ นะครับ เบาะก็พับได้นะครับ ตัวเบาะก็เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Ranger เขานะ จะเป็นแบบ เป็นผ้าแล้วก็สลับลายตรงนี้ จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เหมือนกัน นะครับ สวยจริงนะครับ ข้างในนี่ต้องบอกว่าสะอาดจัดเลยนะครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งอะ ไมล์ หกหมื่นแปดพัน ราคา สามเจ็ดเก้า นะครับ ใครได้คันนี้ไปก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ มาพร้อมเกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับ หัวเกียร์ไม่มีถลอกเลย นะครับ พวกแอร์ก็เป็นแมนนวลนะครับ หน้าจอวิทยุอะไรก็เป็นที่กดๆแบบ สบายเลยนะ สวยนะ มีจอตรงกลางด้วย มีอะไรให้หมดเลยนะครับ กับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้ติดต่อผมได้เลย เนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ สวยงามคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง นะครับ กระจกก็เป็นกระจกฟอร์ดแท้เลยนะครับ เนี่ย สวยนะครับ เนียน ทุกตรง นะครับ แผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบหมด ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผม เปิดฝาโปรงให้ชมกัน นะครับ โอ้ยเหมือนฝนจะตกอีกแล้วเลย เสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันน่าจะพายุเข้านะฝนตกบ่อย นะครับ ฝาโปร่งนะครับมีตาปั๊มนะของ Ford อยู่ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบ อันนี้เรายังไม่ได้เคลียร์นะ เราเปลี่ยนแผ่นกันความร้อนให้อย่างเดียวนะ นะครับนี่คือกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ T อะไรนะ ที ดี ซี ไอ นะครับ ใหม่ๆ ฝาไม่เคยเปิดนะครับ เครื่องอืดๆเลยตัวนี้นะครับ สองจุดสอง นะครับคานหน้าเดิมๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับกิ๊บล็อกไฟหน้าไม่มีแตกหัก นะครับ ตาปั๊มฟอร์ดยังอยู่เลย นะครับในฝากระโปรงตัว R นะครับน็อตเนิร์ดอะไรอยู่ครบหมด นะครับคันนี้เป็น สองจุดสอง เทอร์โบเดี่ยวด้วย นี่มีเทอร์โบอยู่ด้านล่างนะครับ ฝาห้องเครื่องไม่มีเปิดนะครับ ไม่มีรอยซีล ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ รถใหม่มากตัวนี้ ครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบต ลูกใหญ่นะครับ เป็นแบตน้ำเอ้ย เป็นแบตแห้งลูกใหญ่ พร้อมสายกาวขนาดใหญ่ นะครับ เนี่ย ยังเป็นของเดิมหมดเลยนะครับ ใครที่เอาเงี้ยไม่คิดมากนะครับ ซื้อไปใช้งานแบบใช้งานจริงๆนะครับ คุ้มแน่นอนราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถเดิมๆแบบนี้นะ รถที่เคยเป็นตัว demo ที่เพชรยนต์เอาเข้ามาขาย นะครับ ยังไงก็ต้องฝากเจ้า Ford Ranger คันนี้ไว้ด้วยนะครับ กระบะพันแกร่งนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ manual หก สปีด กับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยกับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ครับ สวัสดีครับ